น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ ผมครับตอนนี้เราอยู่กับปู่ฤาษีนะฮะปู่พ่อปู่ฤาษีบุญหลายนะครับ FC ครับผมครับงวดที่แล้วเสียดายนะครับว่าไม่ได้กลับหัวให้เนาะ
อืม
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 อืมเสียดาย 9กับ 6 นะครับผมอ๋อแต่ไม่เป็นไรครับงวดนี้ตามต่อนะฮะตาม
อืมเสียดายจริง
มันอยู่ที่ทักษะเนาะ
ต่อ
ครับ
ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่
อืม
ๆ ของทางช่องนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของปู่ฤาษีกันครับว่างวดนี้มีชุดไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บ้างนะครับเนาะไปเดี๋ยวตามไปครับผม
ครับ ปู่
ครับสวัสดี
อืมสาธุ
บุญหลายครับผม
ๆสวัสดีครับ
ครับ
อืมครับ ครับ
งวดที่แล้วลืมกลับหัวให้ค่ะ
ครับปู่
อืมแม่นอืม
อืมมันคือว่าล่ะของพวกนี้มันอยู่ที่ทักษะ
งวดที่แล้ว อืม ครับ
อยู่กับทักษะ
ค่ะ
ผู้ซื้อ ผู้ซื้อ
935 เนาะ เออ
อืมคือบุญนั่นล่ะ
539 บ่ 935 นี่ล่ะ
นำผู้ซื้อ
ลืมกลับให้
นั่นล่ะนั่นล่ะ
2 ตัว
935 953 นั่นล่ะ
ครับ
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ครับ
เก้ากับ
ผม
ผม
อืม
หกตัวเดียวกันบ่
อือ 96
ตัวเดียวกัน
ได้กลับแหม
บ่ได้กลับให้เสียดายยังว่า
อื
เออเสียดายครับผม
ม ๆ ๆ ๆ
งวดนี้เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ
ก็
ฝันบ่จ้า
คันเว้ากันก็บ่ตามเรื่องแม่ตะเคียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเอาเลาขึ้นมาแล้ว เลาก็ว่า เออ ให้เลาขึ้นมาก่อน ก็
อืม
จัดแจงพิธีเฮ็ดให้เพิ่นไหว้เพิ่นขึ้นมา
อืม
ก็สื่อจิตสื่อใจกับเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาก็ เออ เพิ่นก็พึงพอใจ พอพระทัยนั่นล่ะ คันภาษาเพิ่นน่ะ
ครับ
ครับ
ก็ว่าสิ แต่มื้อนั้นเสียดายอยู่ บอกบ่ทัน
อืม ครับ
บอกบ่ทัน แต่ว่าที่ ที่ได้ไปก็ถูกต้องแล้วคือตามตัวเก่าเนาะ
ครับ
แต่ตัวใหม่เขาเจ้าจุดธูปบัดนี้
อืม
จุดธูปเอา
อืม
ตัวนั้นมันหมื่นเท่าใดมัน 508 บ่ 508
อืม
อืม
แต่ตัวใหม่เดะ
ครับ ต
แต่ว่าบัดนี้ สาขานี้เลยคิดว่า เอ้า มื้อนั้นพ่อไสวเลากลับไปก่อน
ครับ
เลยลืมบอกเลาว่าเคล็ดเราเคยเอา
ครับ
เคล็ดเราเคยที่เอามานั่น ที่ว่าแม่ตะเคียนเจ็ดนางน่ะ
อืม
ลืมไปว่าเอาขึ้นมื้อนั้นมันวันที่เจ็ด
อืม
เพราะมงคลเรามาเกิดหม้องนี้เดะ
อ๋อ
วันที่เจ็ด แล้วก็สี่นาง
อืม
บ่แม่นสี่นาง วันที่เจ็ดคือนามสี่คือนามผู้หญิง
อ๋อ
เออก็เลยว่าลืมบอกเลาว่าเจ็ดสี่
อืม
อ๋อ ครับผม
เออ แล้วแบบมื้อนั้นคนมาทำบุญ มาทำบุญกับวัดกับวา
ครับ
ให้เลาไปอธิษฐานจิต แล้วไปบอกเอา กระซิบเอา
อืม อืม
งวดนี้บ่ค่ะ
แม่น
อืม
ว่า ว่าสิได้ตัว
โอ้ 74
แม่น ว่าสิได้ตัวใด อันนี้มันล่าสุด
ค่ะบัดนี้ก็
อืม
บัดนี้
จุดธูปได้ตัวใดเกาะค่ะ
อันนี้บ่ได้จุดธูปให้เพิ่นไปกระซิบเอาให้เบิ่งเอาว่าจุดนี้เด้อเพิ่นสิขึ้นจุดนี้
อืม
จุดที่เคยเอาว่า 953อะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพิ่นไปเห็น75บัดนี้ ก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
บ่ปาก ก็เลยว่า <laughs> มันก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
ว่า 75 แม่น
เพิ่นเห็น 75 อืมใกล้เคียงกัน 74 75
เพิ่นเฮ็ด เออ เพิ่น 75แล้วเพิ่นได้75ก็เลยโอ้ เลยว่าตั้งจิตตั้งใจว่าคันไอ้พ่อนี่มางวดหน้าก็สิบอกเลาว่า74
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมนามนี้นำ แต่ตัวเก่า
อืม
ตัวเก่าก็ตามนำ กันไว้นำ
ครับ อันตัวเก่าตัวใดก่อนรึผมก็ลืม 8 ไอ้ที่ อั่น
53
โอ้
853
53
2 ตัว 53
อืม 53
53 อืม
53 อืม
สามตัวมีไหมครับผม
ร้อยทั้งร้อยคือคันเลขตะเคียน
ครับ
อืม
เลขตะเคียน เลขภูมิ
อืม
เลขกุมารทองนี่บ่เกินสองตัว
โอ
อื้ ม
เพราะบุญเพิ่นมีส่ำนั้นบ่เกินนี้
ครับ อ๋อ
นอกจากองค์ปู่พญานาคสิได้อยู่สาม
โอ้โอ
องค์ปู่พญานาคหรือองค์ที่
้
อืม
เป็นองค์ทิพย์ที่ใหญ่กว่านี้ได้อยู่สาม
ครับ
ค่ะ
คือทรัพย์สมบัติสิต่างกัน
อืม
โอ
อืม
ในแดน้ทิพย์
ครับผม
อืม
เป็นจั่งนี้แล้วบอกมาคันตรงเป๊ะเนี่ยก็คือบุญบารมีหลาย
ครับ
อืม
คันกลับกันเนี่ยก็คือว่าเพิ่นบอกตรงบ่ได้คือผิดกฎ
ค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้ประมาณนี้สิบ่เกินนี้คือเราทักษะให้การซื้อนั่นล่ะคือมือ
ครับ
อ๋อ
มือคือคือปู่ฤาษีมานี่มือไปมือมานี่
ครับ
จำมือเอาเห็นบ่ออกมือออก
อื
อืม
ที่มือมาเห็นบ่15
ม
ครับครับ
ก็ออก
อืม
หา15 51ออก
อืม แม่นๆ
นั่นล่ะ อันนี้เลยบอกว่าเออเอาขึ้นมื้อที่เจ็ดเป็นมื้ออาทิตย์
อืม
ก็กำลังเราดี
ค่ะ
มาร่วมกันกับปู่ฤาษีพอดีก็เลยร่วมกันเลยว่าเออเลยว่าเออนามเพิ่นก็นาม4คือเป็น74
ครับ
ครับผม
ในจุดบัดนี้จุดมื้อนั้นจุดขอเบิ่งมันได้200มันมีหลายตัวเด้อบัด
เออ
อันนี้จุด
เออ
อืม
ในพิธีซื่อพ
ครับผิม
ธีมื้ออัญเชิญเพิ่นลองจุดจุดแบบไอ้ว่าเป็นเลขวัดว่าซั่นว่า200
อืมตรงกับเลขตรงกับเลขวัด
ได้ 200
สอง
200
200 200 อืม
200 อ้าว
อืมใช่
อืม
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 อืมเท่านั้น
ตรงกับเลขที่วัดเลย
ตรงกับเลขที่
แม่น
โอ
วัด
บ่ฝันบ่ค่ะ ตั้งแต่เชิญขึ้น
้
บ่ก็คือนี่เคยบอกนั่นล่ะ
อืม
ครับ
อืม
ว่าผู้นี้คันฝันนี่สิบ่ฝันเกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้
อืม
สิฝันเกี่ยวกับจุดบอดของภูมิ
อืม อ
อืม
คือเราสิสร้างหยั
อืม
ืมค่ะ
งเฮ็ดหยังหม้องใดต้องปรับปรุง
อืม
อันนี้คือเพิ่นสิเอาเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
สิบ่ค่อยบ่ค่อยให้ทั้งเลขทั้งเบอร์ทั้งหวยนั่นล่ะเออแก้ฝันให้ลูกหลานเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ครับอืม
แก้ฝันที่เขาคือแก้ฝันปั๊บมันก็สิเข้ากับทำนองนี้เบิดนั่นล่ะ
อืม
อ๋อ ครับแม่น
คือมันชัดเจน
ครับผมอืม
ค่ะ บัดนี้ 53 เป็น 58 ได้บ่ค่ะ
ได้เพราะ3กับ8มันตัวเดียวกัน
เนาะ เดี๋ยวสิเป็นคือรอบก่อนเดะ
อืม
อืม
มื้อนี้ เอากันไว้แหน่
เออเอาเอาเอา เอา อันให้ชัด ๆเนาะ
กันพลาดกัน
กัน
อืม
พลาดเลย
บัดนี้
กันพลาดไว้ อือ
ตัวเดียวกันเนาะ
บัดนี้น้องไผ่โทรมาหา
ครับ
อืม
พอลูกแก้วขึ้นให้เลาเด้
โอ้
ลูกแก้ว
ขึ้นอยู่ไสค่ะ
ของ ของปู่ดำขึ้นอยู่อุดรหม้องหม้องแม่อยู่ อยู่บ้านดุงอะ
อืมค่ะ
ครับ ๆ
เพิ่นนั่งสมาธิของปู่ดำลุกปลุกมาส่ำอ้าวสิมีตัวอย่างให้เบิ่ง
อืมครับผม
ครับ
ค่ะ เอา ท่าเบิ่งตัวอย่าง
อารอดูนะครับผม
อันนี้อันนี้นี่เพิ่นก็ปลดมาให้คือกัน
รอดูตัวอย่างก่อนนะครับ FC นะครับ แนวทางตัวเลขนะครับผม
นี่เพิ่นสิผุดเพิ่นสิผุดขึ้นมาให้แบบนี้
อืม
อันนี้มันเพิ่นสิเพิ่นมาแต่นครพนม
อืม
เพิ่นมาแต่นครพนม
ครับ
พอดีผ่านมือพระอาจารย์มาให้ เพิ่นนำมานำสังขารมาหลายปีดีดักแล้ว
เออ
เพราะว่า
ยกขึ้นจักหน่อยได้บ่คะอืม
เพิ่นเลยมา มาเฮ็ดให้เห็น
ครับ
พระอาจารย์เลยถือมาให้
โอ้เป็นจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น
อืม
เป็นไอ้ตระกูลปู่นาโคพระพระธาตุพนม
อ๋อ
ของของน้องไผ่สิเป็นสีดำ
ครับ
แต่มีรูปนาคเลย
อืม
โอ้
ขึ้นมาให้ปลุกต่อหน้าเลย
ครับ
เออ
แบบนี้เลยเหรอครับ?
อาแบบนี้เลย
อ๋อไม่ ไม่ใช่แบบลูกแก้วที่แบบทั่วไป
อันนี้ อันนี้เพิ่นอยู่ในนี้คือเป็นในนามเพิ่นของธาตุ
โอ
อ๋อ ครับ
สายฤาษีเป็นจั่งซี้ล่ะ
้
อือ ๆ ๆ
เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็น เป็นคล้ายๆลูกธาตุ
ครับ
ครับ
เพิ่นสิเป็นตระกูลปู่นาโค
อื
ค่ะ
ม
บัดนี้ก่อนลูกแก้วน้องไผ่สิได้นั่นเลาฝัน ฝันว่าเราได้ขี่ช้าง
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็เลยบอกไปว่า74
อ๋อ
อืม
โดยบ่คันนึกถึงเจ้าของเลยคือ74ในที่นี้หนึ่งช้างมันนำ7เพราะว่าช้างเคยเคยเคยถือเลขนี้
ครับ อืม
ช้างนี่แต่กี้ช้างสองตัวตีเป็น77มันก็ออก77ตลอด
ครับอืม
โอ้ ครับ
77เลยบัดผู้นี้เป็นผู้หญิงบัดนี้ขี่ช้างบัดนี้
เออ
อืม
เลยตายเป็นตีเป็น74
ครับ
ค่ะ
อืม
74
บัดแล้วเขาเลยตบมือดีใจเพราะว่าเสี่ยงไว้ก็74
74
โอ
เลยตรงกัน
โอ้
้
ตรงกัน
ครับผม
แล้วก็ก็เห็นเลขในลูกแก้วดินจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นได้85มันก็ออกเลขฮานอยหรือเลขลาวมื้อนั้นเลย
โอ
เขาก็ได้
อืม
้
อีก
เต้นตรงกันเลย 5885
แม่นคือคันสิซื้อขึ้นซื้อลงมันก็บ่ต่างกันดอก
ครับอืม
ค่ะ
บ่ต่างกันเลย
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งรูปรูปที่เพิ่นเห็นขึ้นมาขึ้นมาไล่เลี่ยกันเดะพอ
ครับ
ครับผม
พอมาเห็นของปู่ปั๊บ
อืม
กลับไปเพิ่นสมาธิเพิ่นเห็นเลย
อืม
อืม
เป็นของเราเลยคือว่าเป็นบุญบุญสัมพันธ์
อืม
อืม
ว่าปู่ดำไปช่วยเกื้อกูล เป็นแนวทาง
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งงามคักอีหลีของเราส่งมาให้ลุงเบิ่งนั่นล่ะเป็นแนวทางที่ได้เพิ่นได้มาให้เดะ
ครับ
อืม
นี่
โอ
ได้มา
้
ไปเบิ่งรูปไปเบิ่งรูปสัตว์เพิ่นเด้อ
อืม
เบิ่งรูปสัตว์เพิ่นนี่เลยบอกว่าเอาน้ำฝนบ่น้ำฝนกับน้ำมะพร้าวแล้วสิเอาน้ำมนต์ใส่บ่ได้ซั้นดอกห้ามเอาน้ำมนต์ใส่
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อนี่เห็นบ่นี่
อืม
นาง
โอ้
รูปรูปกลม
โอ้เป็นเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อาสวย
อืม
เนี่ย เนี่ยเป็นนาคเห็นไหม
ครับผม
เห็นไหม
อืมลูก
โอ
อ้าว
แก้วแม่นบ่คะนี่
้
น่ะ
อืม
ของเราชัดเจน
ครับ
โอ้สวยค่ะบ่เคยเห็น
ชัดเจนเลยอา
โอ
แบบนี้จักเทื่อ
้
หือ
สวย
อื
อันนี้สองสี
บ่เห็น
อันนี้
ครับผม
มค่ะ
สองสี เป็นลักษณะส่ำกันเป๊ะ
โอ้
เอามาให้เบิ่งพลังดีครับพลังเพิ่นนี่เพิ่นอนุญาตให้ให้เปิดเผยได้ก็เลยให้ให้เบิ่ง
โอ้ครับอืม ครับ
เบิ่งเป็นบุญ
อืม
อืม
อนุโมทนาบุญนำมานะเราก็ได้นำ
ครับสาธุ
ครับผม
ๆ ครับ
เออ นี่เห็นบ่นั่น
อืม
อืม
ได้เป็นบุญซั่น
อืมค่ะ ตรงกันเลยเนาะค่ะ
แนวทาง
เป็นแนวทางจากปู่ฤาษีบุญหลายนะคะ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบจั่งตาม บ่มักก็ผ่าน ทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ถ้ามีโชคแล้วก็ร่วมบุญนำปู่ฤาษีเพิ่นได้เด้อค่ะ
อืม สาธุ สาธุ
ก็เป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะครับผม เอ่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แนวทางตัวเลขนะครับผม คือเป็นตัวเลขของแม่ตะเคียน แล้วก็เป็นตัวเลขของ อ่า หลานของปู่นะครับ ที่ฝันได้ขี่ช้าง แล้วก็มีลูกแก้วปรากฏนะครับเนาะ ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ